ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง อืม <laughs> เหลียวไปเห็นยังไง
อันนี้ไปสู้ขวัญว่าเราขับมันเอาให้เอาใส่ตู้เย็นไว้จะรับพี่น้อง อันนี้อันนี้จะวงเกี่ยวกับแม่ วันที่สิบวันที่สิบสิบแปดสิบเก้าที่แกมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวของฝากมาให้
อ๋อนี่ก่อนในเลยยังฝากน้องเตยบุเนี่ยพี่น้องเออ
มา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  มาลาก่อนมาลาก่อน
อืมนี่
เดินทาง
นี่ก่อนเราก็สิกลับแล้ว
สวัสดีค่ะ
เราสิกลับแล้วกับเมียกับลูกแล้วอืม
อย่าดื้อนะลูกเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
อย่าดื้อนะลูกนะ
จ้า
ทุจ้าทุกคน
งานพ่อเยอะ
จ้าทุจ้าจ้าทุจ้าจ้าทุจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยจ้า
ทุจ้าทุกคนทุกคนค่ะ เจอกันใหม่เจอกันใหม่ โอ้ย อาบไปน้ำเมื่อกอดเขา
เออนะ ผู้ใดก็ถามจังซี่ละ
เซอร์วิส
เออผู้ใดก็ถามจังซี่ละว่าอาบน้ำไป
อืม
อันปกติเหรียญนึงก็สิอาบเที่ยนึงกันแหม
ว่าอาบแล้วเมื่อวานเนี่ย ฝันอาบเอา
ฟังมันนี่แหละ
บ่ได้บ่ได้อาบยากดอกว่าซั่นแล้วว่า
คนหน่อยเนี่ยคนหน่อยเนี่
จ้า
ล้อหน้าฝนฝนตกห้ำเอารถ
ยไปไหนลูกไปไหน
จ้า
ครับ
ยังงอแงเด้อลูกเด้อ
จ้า
เออยังงอแงเด้อ
เดี๋ยวจะมาหามามาพี่ไปเพิ่นเพิ่นเอากันที่เพิ่นเพิ่นเอากันเงียบ เอากันปั๊บนี่จะบอก
ภาคไลน์บอกคุณลูกกันกับเด็กน้อย
นะบอกบอกตั้งไหนอ๋อวันที่สิบแปดสิบเก้า
อ่า
คุยกันเนาะ
ไปแล้วค่ะ อ่า นี่ก่อนหน่อยเราจีเดินทางก่อนคำหมอดเนาะจ้าเดินทางต่อ เดินก่อนทำคำหมอดได้จ้าเด้อ คำหมอดเราบ่ทันได้แล้วไปละนี่ก่อนหน่อย ไปก่อนแล้วเดินทางปลอดภัยได้จ้า ไปแล้วจ้า ส่งทางนี่ก่อนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปละจ้าโอเค ปิ๊กปิ๊ก ไปคำหมอดเราประทันเลี้ยว ไปจ้าไปไปนี่ก่อนหน่อยออกก่อนเนาะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพญาคำหมอด ไปแล้ว นี่ก่อนไปแล้วเลียคำมอดพี่น้องไปเบิ้งเราสิ เปลี่ยนบ่เปลี่ยนรถพี่น้องเนาะ ไปจ้า ตกลง ตกลงเอาคันนี้ล่ะพี่น้องไป ตกลงที่เอาคันนี้จอดเทียบท่าแล้วพี่น้อง จอดเทียบท่าที่คนคลองขึ้นแล้ว นะจ้า จอดเทียบท่าที่คนคลองขึ้นแล้ว เอาคันนี้ไป เปลี่ยนตกลงเปลี่ยนนะจ๊ะนะ ตกลงเปลี่ยนเอาคันนี้ไป ได้คันนี้ไปล่ะพี่น้อง คันเก๋งมัน คันหน่อยเนาะมันใส่ของยาก แต่เราก็เก่งเราก็ใส่ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ของเราบักหลาย อืม เราก็ใส่ได้ อีกก่อนน้อยออกไปก่อนแล้ว ไปยังขมันเราไปท่านในขนของเด้อพี่น้องเด้อ เอารถมาจอดเทียบท่าไว้ซื่อๆ เอาไปท่านขนของขึ้น ก่อนเราไปขนของเอาของจาก รถเก๋งออกมาอีกอยู่ พี่น้อง หอบอีหยังมีอีกบุพุ่น หลายๆของเพิ่นน่ะ คนมาแล้วง่ายเด้พี่น้องเนี่ย เป็นจังซี่บ่ได้ไปง่ายดอก <laughs> บ่ได้ไปง่ายดอกเนี่ยเห็นจังซี่บ่ได้ไปง่ายจ้า เดี๋ยวขนของอยู่นี่ละ ยายนุ้ยหัวล้านก็สร้างยายนุ้ยท้อ ร้านข่อยว่าข่อยยายนุ้ยหัวล้านท่านพี่น้อง ขนของขึ้นรถพี่น้อง เตรียมรถ เตรียมรถเตรียมของ เพื่อเดินทางสู่ต่อไป ลองรถอันนั่นรถอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่ารถจอดไว้โดน รถจอดไว้โดนแล้วก็เช็ครถเช็คอย่างเราอยู่ เช็คดีๆก่อนเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเพื่อความปลอดภัยเนาะจ้าเนาะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ และผู้ร่วม ทางเนาะพี่น้อง เอาเช็คของเรา พอมันจอดไว้โดน แล้วซ่อมอันนั้นนั่นแล้วยานหม้อน้ำแล้วมือวานเนี่ย ซองมึงแล้วซองมึงอีกอยู่พี่น้อง ตกลงเปลี่ยนเลยจ้า กินข้าวกินน้ำแล้วนี่ก่อนเราก็ไปกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วหาข้าวหาน้ำสู้กันกินแล้วนี่ก่อนน้อยแล้วก็ออกเดินทางก่อน ไปยังขมอดแล้วก็วุ่นอยู่ เอาคันนั้นเอาคันนั้นจอดแล้วก็เสียคันนี้ไป เพื่อความปลอดภัย ต้องเช็คดูดีๆเนาะพี่น้องเนาะรถก่อนเดินทางก็เช็คก่อนแหละจ้าเช็คไปเรื่อยอ่ะเราไปเช็คอีหยังคันนั้นอีกเราไปเช็ครถเก๋งอีกเนี่ยไม่ได้ไปง่ายดอกพี่น้องคือจังยายนุ้ยว่าแหละจ้าซอสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้แล้วเนาะอืมซอสิเฮ็ดแล้วสุสิ่งสุอย่างแล้วบ่เป็นพี่น้องเอ้คำว่าเราเฮ็ดเก็บของเขาสิเก็บแล้วพุ่นน่ะของเราว่ะได้คันนี้ล่ะไปอ่ะเช็คแล้วเช็คอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ความปลอดภัยของเราแล้วก็ขนของออกจากรถเก๋งอยู่พุ่นคันขนบ่ทันเบิดติเดี๋ยวนี้เห็นอยู่นี่ว่ามันหลายแล้วเด้เนาะพี่น้องอะไรแล้วอาญะคือเก่าละจ้าอาญะอาจารย์เนาะทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าบรรยากาศนี่ก่อนหน่อยแล้วก็แวะมานอนเอาบรรยากาศว่าซั่นเด้เนาะพี่น้องแล้วว่าน่ะมันมาเนาะแวะนอนแวะเอาบรรยากาศเป็นไงครับบอดแล้วก็ย่างนัวนัวอยู่นี่แหละเช็คของมาทันแล้วเช็ครถมาทันแล้วขนของมาทันเสร็จบ่ทันได้ไปง่ายดอกคิดว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำเนี่ยเป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยแน่จ้าช่องน้อยๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยจ้าเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า